ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนะครับของอำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่เรานี้เองอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการขยะมูลฝอยของชุมชนนะครับก็ได้มาจากโครงการที่เทศบาลเมืองแม่โจ้ของเราตัว
ย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ณ หมู่บ้านแม่โจ้แห่งนี้ ได้ก่อเกิดโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมประจำภาคเหนือขึ้นเป็นแห่งแรก ซึ่งถือเป็นสถานศึกษาด้านการเกษตรแห่งแรกที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค โดยตั้งอยู่บนพื้นที่จำนวน เก้าร้อย ไร่เศษ บริเวณพื้นที่บ้านแม่โจ้ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เติบโตมาจนเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปัจจุบัน และในขณะเดียวกันชุมชนแม่โจ้ที่อยู่รอบๆข้างก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเช่นกัน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กระทรวงมหาดไทยได้ยกฐานะสุขาภิบาลแม่โจ้ขึ้นเป็นเทศบาลตำบลแม่โจ้ ซึ่งตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำปีเถาะ นี่จึงเป็นที่มาของสัญลักษณ์รูปกระต่าย ซึ่งเป็นตราประจำของเทศบาลเมืองแม่โจ้แห่งนี้จนถึงปัจจุบัน
วันนั้นเป็นวันเดือนเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวง เราจะมองเห็นรูป คล้ายๆกระต่ายอยู่ในดวงเดือนนั้นนะครับ ก็เลยถือ เอามติ วันนั้นเป็นหลัก ที่ว่าจะเอาเป็น รูปกระต่าย โดยเริ่มตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
เทศบาลเมืองแม่โจ้ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า หมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลเมืองแม่โจ้เป็นหนึ่งในเทศบาลเมือง ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มีเพียงสี่แห่งเท่านั้น เทศบาลเมืองแม่โจ้มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไร่ ประกอบด้วย สิบเก้า ชุมชน และมีประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า คน และมีประชากรแฝงแรงงานต่างด้าวและผู้ที่มารับบริการจากโรงพยาบาลสันทรายรวมแล้ววันหนึ่งหนึ่งจะมีประชากรที่มาใช้ชีวิตในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นคน เทศบาลเมืองแม่โจ้มีสถานที่สำคัญตั้งอยู่มากมายได้แก่วัดเก้าวัดมหาวิทยาลัยแม่โจ้โรงพยาบาลสันทรายโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่สอนเด็กพิการศูนย์ฝึกอาชีพคนตาบอดโรงเรียนสันทรายวิทยาคมโรงเรียนประถมศึกษาศูนย์วิจัยพืชไร่สถานีใบยาสูบศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตสำนักงานเกษตรอำเภอสันทรายธนาคารร้านค้าร้านอาหารโรงแรมหอพักมากมาย ในด้านสภาพสังคม เทศบาลเมืองแม่โจ้เป็นลักษณะชุมชนผสมระหว่างผู้ที่อยู่อาศัยดั้งเดิมและผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยใหม่ซึ่งนับว่าจะเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันมีโครงการบ้านจัดสรรตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้มากถึง เจ็ดสิบหก โครงการ ดังนั้นวิถีชุมชนจึงเป็นลักษณะกึ่งเมืองกึ่งชนบท การอยู่ร่วมกันมีทั้งแบบดั้งเดิมคือถ้อยทีถ้อยอาศัยและอยู่กันแบบตัวใครตัวมันลักษณะสังคมเมือง เมื่อคนจำนวนมากมาอยู่อาศัยและใช้ชีวิตร่วมกันปัญหาจึงเกิดขึ้นมากมายอาทิเช่นปัญหาขยะเทศบาลเมืองแม่โจ้ต้องใช้งบประมาณมากถึงเดือนละไม่ต่ำกว่าล้านบาทปีละประมาณ สิบห้า ล้านบาทสำหรับการจัดเก็บขยะ ปัญหาการจราจรการจอดรถการจัดระเบียบช่องทางรถวิ่งรถติด ปัญหาเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำในสังคมรายได้ภาวะหนี้สิน ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดจากการไม่มีการวางแผนผังเมือง การขุดดินการถมดินเพื่อก่อสร้างที่อยู่อาศัยและบ้านจัดสรรในพื้นที่ลุ่มน้ำเดิม ร่องระบายน้ำคูคลองต่างๆขาดการขุดลอก
แก้ไขได้นะ นะ ก็น้อย อันนี้น้ำเหลืองนอก อ่า แล้วสมัยก่อนนี่เขาเอาสอบทรายมากั้นเข้าน้ำเขาแหละ แล้วกระสอบทรายมันกระสอบทรายมันกั้นแล้วเขาบอกออก
ตอนแรกเขามีพวงอะไรแหวนติด
อ่า
แล้วเวลามันน้ำนั่นเขาปิดของเขาไว้เนี่ยแล้วของเขาเขากับบ้านของเขาเส้นเดียวนี่เขาก็ต้องทำที่ปีปืนที่หัวคือเวลา คือถ้ามันระบายน้ำไปอ่ะเขาต้องแบ่งไปกระจายไปคุณพ่อไปไหนหรอแม่งแบ่งไปหรออันนี้เขาได้ไปปีของเขาไว้เขามือมาเส้นของเขาอ่ะแล้วเขามีวงอะไรปีเปิดของเขาก็มันดีอ่ะเรื่องของเขาไปอันนี้
ทางท่านนายกนะครับร่วมกับทีมงานได้มีการเชื่อมโยงในการแก้ไขปัญหา น้ำท่วมในครั้งนี้อย่างเป็นระบบกับพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับวันนี้เราได้มา พบกับการทำงานในหลายภาคส่วนนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องทุกคนนะครับเราคอยความหวังในส่วนนี้มานาน
สภาพ น้ำท่วมแถวบ้านแม่หนุ่มนะครับซึ่งจะเป็นการแก้ไข ปัญหาระยะสั้นนะครับโดยการเสริมต่อ เพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าหมู่บ้านนะครับเพราะคลองนี้เป็นคลองส่งน้ำความกว้างของ รางดินนะครับจะใช้ส่งน้ำโดยเฉพาะซึ่ง การระบายน้ำจะมีข้อขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับในระหว่างการส่งน้ำกับการระบายน้ำนะครับซึ่งก็ได้ประสานกับทางเทศบาลเมืองแม่โจ้เพื่อ เสริมขอบให้ กันไม่ให้น้ำทะลักเข้า หมู่บ้าน
ปัญหายาเสพติดในชุมชนเยาวชนมั่วสุม ปัญหาการไม่เข้าใจกันในสังคมความขัดแย้งทะเลาะร้องเรียนต่างๆมากมาย รวมทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมการดูแลหมอกควันการเผาขยะ และมีอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึง ปัญหาที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดคนแม่โจ้เองเริ่มมองเห็นถึงปัญหาต่างๆและผลกระทบนั้นเริ่มใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะแล้ว ดังนั้นชาวบ้านจึงอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงและอยากเห็นการพัฒนาเมืองแม่โจ้ซึ่งเป็นถิ่นเกิดและถิ่นอาศัยถิ่นทำมาหากินของตนเอง จึงมองหาใครสักคนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาและพัฒนาเมืองแม่โจ้ต่อไป วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเลือกตั้งนายกและสทของเทศบาลเมืองแม่โจ้ มีการแข่งขันกันมากถึง ห้า กลุ่มการเมืองท้องถิ่น สำหรับกลุ่มฮักแม่โจ้โดยการนำของผอ.ประหยัดทรงเขาได้ประกาศเจตนารมณ์ในการบริหารงานในมิติใหม่ด้วยผู้บริหารมืออาชีพประกาศนโยบายไม่ซื้อเสียงเพราะการซื้อเสียงคือต้นเหตุของการคอร์รัปชัน และประกาศนำการบริหารแนวใหม่นำหลักธรรมาภิบาลและการมีส่วนร่วมของประชาชนมาใช้ในการบริหาร ทำให้ผลการเลือกตั้งนายประหยัดทรงเขาสามารถนำผู้สมัครสทของกลุ่มเข้าสภาทั้งสามเขตแบบยกทีม สิบแปด คนด้วยคะแนนถล่มทลายเป็นผลสำเร็จ นับเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งในการเลือกตั้งของเทศบาลเมืองแม่โจ้ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้ย่อมเป็นเครื่องตอกย้ำและยืนยันถึงเจตนารมณ์ของคนแม่โจ้ว่าพวกเขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต้องการให้ผู้นำเข้ามาแก้ไขปัญหาและพัฒนาเมืองแม่โจ้อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเขานั่นเอง
เข้ามาครั้งแรก คือน้ำท่วมเพิ่นก็แก้ปัญหาเป็นท่วมครั้งที่สองครั้งที่สามที่ท่วมมาตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว ในชุมชนเราเพิ่นก็แก้ปัญหา ถนนเป็น ก็ปรับสภาพสภาพดีทิวทัศน์ก็เริ่มจะได้เพิ่นก็เข้าไป ทีมงานแล้วก็นายกเพิ่นทำให้ได้ใจของชุมชน
เวลาบอกว่าท่านรองทีมงานเพื่อนเพื่อนเข้ามามันรู้สึกดีใจในการทำงานของเพื่อนถ้าที่เพื่อนเข้าไปใหม่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในการ เพื่อนคงจะวางแผนในงานนโยบายของเพื่อนได้ดีตามที่เพื่อนหาเสียงไว้นะครับ
เข้าท่ามายุคชุดนี้คือเป็นกันเอง กับชาวบ้านเข้าได้ง่ายหมดเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านนายกเป็นแม้กระทั่งโฆษกผมเป็นเกษตรกรเพื่อนไปเอวชมสวนผมขับที่เลยครับภูมิใจครับ ทีมนี้ ต่อไปหน้านี้ดีแน่นอนเพราะว่าการทำงานเริ่มแล้วอย่างที่มันแบบเข้าที่เข้าตามเนี่ยเพื่อนก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับ
ขณะนี้การแก้ไขปัญหาและพัฒนาเมืองแม่โจ้ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างจริงจัง การแก้ปัญหาของคนแม่โจ้ คนแม่โจ้เองต้องตระหนักถึงสิ่งที่อยู่ในสังคมของตนเอง ซึ่งลำพังเจ้าหน้าที่และบุคลากรของเทศบาลเมืองแม่โจ้คงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หากขาดซึ่งความร่วมมือของพี่น้องประชาชนคนแม่โจ้
ควรก่อให้ชุมชนของเขานี่สะอาดความที่เรากับม่วนใจเราเจอภาคตื่นเช้ามาค่ะอ๋อมาได้รับค่าจ้างอย่างค่าพวกบอลทำด้วยจิตใจเป็นจิตอาสาของเทศบาลของเมืองแม่โจ้ค่ะผม
การแก้ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้หน่วยงานองค์กรต่างๆทางภาครัฐและเอกชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้
ทางชุมชนคุณธรรมวัดแม่แกน้อยยินดีที่ท่านนายกเพราะท่านมีแนวความคิดก้าวไกลที่จะต้องทำให้วัดบ้านโรงเรียนชุมชนของเราเนี่ยเจริญและงอกงามยึดมั่นในคุณธรรม
การแก้ปัญหาของเทศบาลเมืองแม่โจ้คงทำไม่สำเร็จถ้าหากฝ่ายนิติบัญญัติคือสภาเทศบาลเมืองแม่โจ้ไม่ร่วมมือกับฝ่ายบริหาร ฝ่ายข้าราชการประจำและบุคลากรรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว จึงได้แต่หวังว่าปัญหาและการพัฒนาเมืองแม่โจ้จะได้รับการแก้ไขอย่างได้ผล ทั้งหมดนี้จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายอาศัย งานจะหนักเพียงใดไม่ย่อท้อ เร่งพัฒนาแก้ปัญหาไม่รีรอ จึงมาขอ ทุกท่านช่วย ด้วยใจจริง
กราบเรียนพี่น้อง แม่แตงนะครับ ใครมาจากป่าแป๋ยกมือ ออกบ้านมากี่โมงโมงครึ่ง ไปถึงแม่เสลียงแล้วไปถึงปลายเนาะก็เทศบาลเมืองแม่โจ้ขอบคุณและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับคนจะต้องอธิบายว่ามันเกี่ยวกับขยะบางคนเขากระเป๋าสตางค์มาวางเขาบอกว่าถ้าทำดีๆนะขยะจะทำเงินเนี่ยแต่ละกลุ่มมันก็กึดของมันไปคนเดียวว่า มันสาเหตุมาจาก มาจากนิสัยของคน มาจาก บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือบ่มีแรงจูงใจที่ทำให้แยก
ห้าสิบบาท